เพราะนั้นถ้าเราเนี่ยกลับเข้ามาหาคำพระศาสดาสักนิดหนึ่งนะครับ มันจะหมดปัญหาเลยครับ นะครับผมก็เลยอยากให้ทุกองค์เนี่ยตรวจสอบ คำของพระศาสดาของเราที่เรากราบไหว้ศรัทธานะครับ ผมขอให้ศรัทธาองค์เดียวกันและเราจะไม่มีนิกายไม่มีวัดป่าวัดบ้านเราจะไม่มีความแตกต่างกันของนิกายอะไรเลยเราจะเป็นหนึ่งเดียวศาสนาเราจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลกได้อีกหนึ่งรอบนะครับ เพราะความต่างกันอย่างนี้เราจึงมีวัดป่าวัดบ้านมีนิกายนั้นนิกายนี้เต็มไปหมดครับ เพียงแต่กลับมาหาคำพระศาสดาของเรานะครับง่ายที่สุดเลยและตรวจสอบได้ครับ ตำรามีหมดแล้วเพียงแต่เราไม่ใช้ตำราแค่นั้นเอง นะครับ และตำรานี้เกิดมาก่อนพวกเราทั้งหมด นะครับ นั้นตอนนี้ผมเป็นสาขาหรือเปล่านะเขาก็ไม่ได้ให้ผมเป็นสาขาผมก็ไม่เป็นไรครับผมอยู่ได้และผมก็เผยแผ่พุทธวจนะ นะครับที่มาวันนี้ก็อยากให้พวกเราศึกษาพุทธวจนะและก็บอกวิธีในการตรวจสอบและจะแจกหนังสือทั้งหมดที่เป็นคำพระศาสดาให้กับพวกเราไม่มีคำของผมเลยแม้แต่บทพยัญชนะเดียว นะครับ เพราะนั้นถ้าค้านผมก็ช่วยค้านพระศาสดานะครับ ผมก๊อปปี้คำพระศาสดาทุกคำ ผมก็ขึ้นจอโปรเจคเตอร์ให้ท่านอาจารย์ได้เห็นนะครับตรวจสอบได้ เพราะฉะนั้นถ้า เรามีความยุติธรรมกันสักนิดขอใช้ธรรมวินัยที่พระศาสดาบัญญัติผมจะไม่ว่าเลยสักคำเดียว นะครับ อันนี้ก็คือผมก็เลยชี้แจงตามนี้นะครับ แล้วก็ เอา เรื่องที่เป็นประเด็นสำคัญนะครับ นิพพานเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตานิพพานเป็นอนัตตาไม่มีในพุทธวจนะครับ อันนี้ตรวจสอบได้ง่ายเหมือนกัน อัตตาก็ไม่มีอนัตตาก็ไม่มีครับ นะครับ เวลาทำสมาธิไม่มุ่งศีลวินัยต่างกันอย่างไร อันนี้คำถามไม่เข้าใจนะครับเขียนอ่านไม่ออก เป็นพระโสดาบันชาตินี้ได้จริงหรือเราจะทำอย่างไร สามารถทำได้ครับศีลห้าบริบูรณ์ไม่หวั่นไหวพระรัตนตรัย แค่นี้นะครับและอีก40กว่านัยยะท่านอาจารย์ต้องลองไปอ่านเอาข้อมูลมีทั้งหมดในแผ่นนี้ผมจะให้ท่านอาจารย์ทั้งหมด นะครับ สติปัฏฐานสี่อธิบายพอประมาณ อยู่กับลมหายใจครับเป็นสติปัฏฐานทั้งสี่ครบถ้วนบริบูรณ์พระศาสดาอธิบายสติปัฏฐานสี่ด้วยอานาปานสติมีในอริสัจจพระโอษฐ์หน้าประมาณ800กว่าไปหาเอาได้ครับเวลามีน้อยผมไปไวนิดหนึ่ง นะครับ ศาสนาหรือพรหมจรรย์ใช้ทั้งสองอย่างครับ เรื่องของพระองค์ใช้คำว่าศาสนาหรือพรหมจรรย์ศาสนีศาสนังศาสนาแผงมาจากศาสนีศาสนังคือคำพูดคำบอกคำสอนพรหมจรรย์ก็คือตัวอริยมรรคมีองค์8นะครับใช้เหมือนกันแทนกันได้ นะครับ สิกขาบทปาฏิโมกข์227ที่คณะสงฆ์ใช้สวดธรรมสังฆกรรมทุกกึ่งเดือนในอยู่ในปัจจุบันนี้มีปรากฏอยู่ในคัมภีร์อะไรใครเป็นผู้รจนาเรียบเรียงหาไม่ได้ครับผมถึงบอกถ้าท่านอาจารย์หาได้ท่านอาจารย์บอกผมมาเลยครับนะครับเราไปเจอในไหนไปดูข้อมูลศีลทั้งหมดเราไปเจอในคัมภีร์มิลินทปัญหาปัญหาที่2กับปัญหาที่5ปัญหาที่2เนี่ยนี่เราระดมพระใช้คอมพิวเตอร์สแกนนะครับเพราะนั้นข้อมูลนี้ไม่ใช่หากันง่ายๆนะครับนั่งหากันเป็นวันเป็นคืนเป็นอาทิตย์นะครับ นะผมถึงบอกว่าเรามาสู้กันด้วยหลักฐานครับไม่ใช่เรามาโมเมพูดกันลอยๆศาสนาพุทธเราตรวจได้ครับคำพระศาสดาของเรา ปัญหาที่2บอก150ปัญหาที่5บอก227ภาษาไทยยังไม่ตรงกันเลยครับไปตรวจในบาลีปรากฏว่าดิยทัสสิกขาปทัสสตัง150ทั้งคู่ครับ ไม่ทราบจะเอาหลักฐานที่ไหนมาแย้งผม ช่วยหาให้ด้วยนะครับ ไม่ยากครับถ้าเราเอาตามธรรมวินัยเรื่องนี้ง่ายมากเลย ตามที่ปรากฏในพุทธวจนะว่ามีเพียง150ข้อให้สวดทุกเดือนแสดงว่าที่สวด227ในปัจจุบันไม่ถูกต้องใช่หรือไม่ก็เพิ่มเติมมาครับหากไม่ถูกต้องแล้วบัณฑิตท่านผู้รู้ครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนเหตุไฉนจึงยึดถือปัจจุบันนี้เพราะเราห่างจากพุทธวจนะมาไงครับ นะครับถ้าเรากลับไปหาคำพระศาสดาของเราจะไม่มีปัญหานี้เลย เราบอกเราเป็นเถรวาทนะครับเราเคารพคำพระพุทธเจ้า นะครับแต่ตอนนี้กลายเป็นระบบอาจารย์วิวาทเนี่ยครอบงำจนกระทั่งเราลืมพระพุทธเจ้าครับ นะครับเพราะนั้นผมถึงอยากให้กลับไปหาคำพุทธเจ้าช่วยตรวจสอบสิครับคำพุทธเจ้าครับ ตรวจได้ ซึ่งหลักฐานพวกนี้ทั้งหมดครับคณะสงฆ์เราก็รับรองนี่ครับตำราพวกนี้คณะสงฆ์เราก็รับรองบาลีสามรัฐคณะสงฆ์เราก็รับรอง ใช่ไหมครับ